อุ้ยไพ่นาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้กะมาพี่เด้อมื้อนี้ ทางพ่อน้องบิวพามาเฮือนในเพื่อนพี่น้องเอ้ยเอาทางสีมาให้แม่ตู้พ่อตู้เนาะ ซื้อทางสีมาให้เรา ใช่เอ้ย ใช่ชิ้นน่ะ
มามาเอาเอาไม่ขนมก็มีไปกินนี่ไม่ใช่คนที่มีเนี่ยมาต้อน
มาเลย
มาต้อนอ่ะอ่ะ
ใส่มาไหมนี่ลูก
อืมอ่ะ ไปชื่อไปทางมาผัก
ขอบใจกัน
เอออ่ะอ่ะโอเค
นี่ถิ่มถิ่มบ่นี่
ไปเอาบ่
ใช่ไหมใช่ ไม่หิวแน่ลูก อืม หาชิ้นมาหิวทางสิสบายดีเอ้ยใช่
สบายดี
บิวสบายดีลูก โดย เอ็ม
ไปดีเด้อพี่น้อีงเด้อ
สบายด โดย สบายดีอาชิน ไป ตุ่ม อุ้มน้องเด้ออุ้มน้องเด้อตกเด้อ ตืดตืด ทางซีทางซี ทางกับเพื่อนเนาะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออย่าพี่ตมเด้อสองยายเราเฮ็ดหยังเด้นี่ <laughs> ดิน เอ้ คำได้ว่าคำไว้ได้นี่ คำไว้แล้วนี่ใบายสองเลย เอาไว้แล้ว ย่างกันย่างกัน ป้าหมาใหญ่โลกแท้เนาะ
ดกบ่แม่
อืม โลกโลกโลกเป็นพวกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หาเงา
หมาใหญ่ดอกย่างย่างไปใช่น้องนะใช่คือบ่น่ะเอาไม่หิวน้องนี่ ไปแล้วไป ถือเกือบเป็นเบื้องในเจ้านะดุเบี่ยงเสียงอยู่ ไปใส่ไม้เด้อ ไปไปอ่าเด้อ งามงามบัดนี้เดี๋ยวเด้อเหยียบตีนแม่กว่าไปยัง
คันนี่
คันยัง กันยังกันยัง ไปไปห้อง
โอ้ยสบายดี
เอาไปเสือ ก็ตะเคียนเคยนะฮักไก่แล้ว อ๋อ ไปพี่น้องเลย ยังทีวีขึ้นมาตั้งอยู่นี่บัดนี้เนาะ เรือนของเพื่อนครัวอ๋อจ้ะ
ตัวบ่ได้มาเฮ็ดดิ
บายดีไหมตู้
สบายดี
งามอยู่
อืม คักอยู่คักคักคักแล้วบัดนี้ อืม
ก็มามาเห็นกันแล้วแล้วเนาะ
อืมจ้างมาเฮ็ดบ่
พ่อเลยกระโดด
แพงด้วยไหมห้องห้องบ่ ห้องนางเอกเพิ่นบ่ เขานอนได้
บ่
อ่า ห้องนอนอันนี้เนาะ ตู้เสื้อผ้าอันหนึง สูงคักอยู่พี่น้องติดเพลงเพดาน
หมอบุญก็ว่าเลย
คักอยู่กระโดดเนาะ ก็เป็นหูบ่
เอาใส่ใส่ยาแนว
อืมมันใส่เลย
อืม
งาม
อืมถูออกง่ายเนี่ยถูสบายนะ อืม
ใจบ่งแต่งมันก็มันบ่ได้หยาแห้งเนาะ
ไปขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่งทางเทิงกันป้างมองไงมาเส้น
มาทาน
ทาสีนะพี่น้องเนาะ
สี อันเขากับตัวนี้ยังงาม
โอ้ ป้า ยังนี่
จับนี่ถือพูด
กำลังเราอ่ะ ขี้ฝุ่นบ่เต็มหมดบ่อืม ตู้กำลังใส่บานประตูบ่
ใส่ซบเหม็นคือนะ
ตื่น
ชุบเม่นแล้วพอฝนมาตก พระเขาเลย มันเช็ดพระเนาะอื่น มันใช่ อืม
เชื่อจังเหรอ
ใส่เสียมันบ่หนีบมือบ่เฮ็ดได้ได้บัดนี้
ซบอามินจะได้ ผู้ไรบัด
ต้องอันข้างนอกเพิ่นได้หลั่นเข้ามาเนาะไม่เป็นไรอยู่
เสือกมัดเม่นบัด
เฮ้ย
มาตะแดงนะ ประตูมาตรฐาน
มัน <laughs> ประตูมาตรฐานเอาเสือกมัดไว้ เอาอันจ้อใส่เลยบ่ได้บ่
บริงานมีผู้จับอีกผู้ครึ่งอีก
อืม
ได้ดอกมันห่างยันมันคำนี่ยังโป่งนั่นเลย เราจะโป่งนั่น
เข้าไปในฝนตกทำทางเนาะ
บืนจะมา
ประตูรุ่นใหม่
บืนจะมาสะพับ
คักคัก
ยอมให้เพราะว่าผลบ่ฉาบ หัวก็นอนนี่สิเนาะ
อืม
ใส่น้ำมันตกหรอกตกกับ หัวไปหัวมัน
<laughs> ใครอยู่บนนอนถึง อืม เนี่ย นี่
มาครึ่งตัวนี้ได้
ครึ่งอีกเด้
ง่าย
จะไปชิด
ครึ่งตัวนี้ก็ไปสร้างเราเรื่อง
บ่ทันได้เก็บพ่อแม่พี่น้องเนาะยังบ่ได้เลี้ยวยังบ่ได้เมียนได้หยังมัน
ยังมัวง่าย
ยังบ่ทอง ใส่
อันนั้นเนาะ เขาต้องเด้อ
อ่าซักนี่ แพง
บิวสิไปใช้บอกมีตู้นี่
บิวไปใช้หาว่าหาลงใหม่ก็ไม่ตู้ได้บ่นะ เออประตูฮักประตูให้มันนั่นดู มาป้าเย็นแต่ตู้เป็นบ่งามเท่าเนาะ
อืม
อยู่น้ำน้าเราปกเดียว ฮักไปฮักมา
งามอยู่
แต่ตกประตูเลยแล้วใบหักออกแล้วประตูรุ่นเก่าเขาน่ะกระลงเรียบเขานั่น
ไปใครรู้ล่ะใครบ่ถึกอะ
บอกมาแต่ตู้เนี่ยได้ดอกอันนี้นะ
ไปยังเสียบอยู่
เสียบที่นี่
เฮ้
หมอข้ามหน้าเอาเขามา
ได้อยากกินน้ำมาลูก จุย
มาพี่ดูมันห่อนไว้ไหม
ตุยตุยสบายดีปะลุงอะตุย
อู้ไป
อ้าวลูก
ดูว่านะเขาดูว่านะ
สบายด
สีบายดี
ป้าพิง
ดูกันจะให้เขาเอื้อย
ตุ้ยไปใช้ลูก
ไปล้างก่อนลูกเอาไปล้างก่อน
ใช้ไปได้นะนะ
นี่นี่ดูดูนี่นี่นี่ดูดูน้อง
มาแต่เช้าบ่
มา
อ่าเราเอาเสียงไม้มาเสียเย็น
อืม
อร่อยขนม
เดี๋ยวไม่บ่
แม่เรียนมาไหม
ยังน้ำเจาะบ่แม่เจาะ
เอิ่มเอิ่มเอิ่ม น้องนางลูกน้องนางลูก
ก็ถือเด้อน้ำห่อนเด้อ
แม่แม่วันนี้เราเย็นเย็น
ใช่แล้วรวมโจ๊กข้ามด้วย โอ้
อ้าวแพงกันเหรอแพงกันเอาแพงกัน แพงกัน แพงน้องไม่เห็นน้องแพงเจ้า
แย่งแพ้กันมันนะ
เออ อ่อนดี อ่อนเอา น้องกินนะ บ่แม่นแบบซ่านเอ้ยน้องกัดเลย
ยาเราอะยา
อืม
แม่จะบอกว่า มันงามเลยได้ มันงามเลย ว่าคนน่ะคนงามบนกายว่านะ
เออ ไปงามไก่
ติบยังพอบ่ ติบ
นอนอะไร
อืม
พอ โอเจนจะไปใช้ลูกนี่ ไปเที่ยวบ่ไปนะ
เจนจะไปเที่ยวกรุงเทพ
ไปเที่ยวเทพบ่นี่
ไปบ่อย
อ๋อ
พาเอ้ยบิวไปดิ
ไปได้ได้บิวบ่ น้องบายชื่อน้องบายชื่อน้องบายชื่ออันเนี้ยบิว
น้องจับไปซื้อล่ะน้องกินบ่ได้ น้องมีเขียว
ลูกก็ไปได้นะเดี๋ยว
เนี่ยกระโปรงเปื้อนมาเลยบิวเอ้ย
เอาลูก
ข้างหลังนะ แต่เสือไว้ยังเปื้อนไว้
ใหญ่ไว้เนาะ นี่เต็มมันหักเลย หัก
อย่าลูกอย่าอย่าพอลงมาเถอะเอาคำมันบอก
เพิ่นน่ะมาเองเพิ่นน่ะมาเฮ็ดเรื่องมันเนาะ
มาเปิดช่วงนี่ก็รู้
อืม นี่
ปิ้นลูกปิ้นปิ้นทอดเดี๋ยวมาไว้นี่ข้างนอกนี่
ทาสีทาอย่างเดียวเลยข้างนอกข้างนอกก็ทาเลย
ปิ้นเองมาปิ้นได้ไหม
ยังบ่
บ่ทางนอกมันว่า
เอ
บ่ผ้าออกได้ยามฝนตก
อ ปิ้นปิ้นเออก็ก็ไม่ใบห่อนนะ
ก็ว่าคำเป็นว่าบ่นั่นก็ให้เรามาติดกะโลกับติดบ่บอกมันพับกันกับ บ่มีเพิ่นบ่มีเรียกประเทศแต่เชื่อนกันก็ย่าดอกว่ะ
เอา ไปไปห้างอาหารไปกินทอดขนมนะฮะ เออ
ไปนะ
ไปทำงานร้านอาหารทอดขนมนะฮะ
ไปจะไปทำงานนะ
ไปพื้นนี่แล้วนี่แล้ว
ไปหาเงินแต่งเมียก่อนเราอะ
หาเงินบ่เออ
ไปถึงก็ได้เมียแล้ว
แม่สิบ่ให้แล้วบ่ไผถ่ายหุดหน้าไผสิถ่ายหน้าช่วยบัดนี้
ไปแพ้
นี่เหรอ
ไอ้เพถ่ายเป็นได้
ไปแพ้เดี๋ยวเราถ่ายหน้าหลับหน้ากาตาหน่อยเดียวนึง
ตัวป้าตาหนึงปีนี้
เส้นได้มาไหมนะ
ไปงานน้ำไผสิ ไปอยุ่มไผ
เอาไอ้สู้เอาไว้ยัง
อืม
ไปก่อนมา
เขาว่าบุญนะ บุญนั่นเอาเมียคนไทยน่ะ
บุญเถอะ
บุญได้นะ
ไม่ไปใส่วะเรียน
แม่นะวะอันคนอ้วนตุ้ยๆนะ
เอามาเพื่อนเราหรอก
เจ๊
อืมเสีย
ในกองเทพ
กรุงเทพ
นายไปพาออกก่อน
กรุง กรุงเทพ
กรุงเทพ
อืม
กองเทพ
ข้างนอกก็อยากลงนะแก้มเจ้ามันมืด
กรุง
กองเทพ
เออนะ
กรุงเทพ
กองเทพ
กองไว้
คือกล่องอันนี้เลย
เฮ้ย
บ่แม่นกอง
บางแน่เพื่อนจะไปกรุงเทพอีกไงไปนะนี่
วิว
สบายดีพ่อตู้
วิว
สบายดีพ่อตู้สิล่ะ
มีเนาะประตูนะ ประตูหูกายได้นะ
วิว
ใจ
วิว
สบายดีเลยนี่กะสบายดีก่อน เอ้ย
เห็นนะบ่นี่นะเบิ่งแน่นี่
กินขนมช็อกโกแลตก็มีตู้เปื้อนเบิดอะ
ตาจับตาจับมึง
บ่ได้ใส่ส่งอะไรอ่ะใส่แต่เพิ่น
กู
สามจับ แล้วมัดผมเลยที่ยาไว้บ่
จักกู เอฟ ซี เอฟ ซี บางคนว่ายันหัวล้าน
เป็นหัวละ
มันก็อืมดึงแบบนึงยันหัวบ่
กาหัวล้านบ่ลูก
ล้านหางล้านมีว่าเจนี่
มันมีอยู่ร้านมาเถอะไม่จับเนาะโอเค เนาะร้านมาเถอะบ่ลูก
จะเป็นคนในไหนเนาะ
เป็นคนตา
หายไม่หายเลย
คนตามมันคืองามเนาะคนตามเนาะ
แล้วเราบ่ให้บ่ให้เพราะแล้วได้นี่นะ
แต่เมื่อจะห้องไม่แม่ไหลหายเด้อ
แต่ตื่นแต่เจ็บอยู่แล้ว
ยุมหัวหน่ายุมหัวลางเลยเลิก
อาจจะเจ็บจะปวดไปช่วยนาในกว่าบิวเจ้าแก้มเป็นตุ่มคือมุมได้ลูกไปล้างไปล้างแข้งไป
แต่ละคนใส่รวมอย่าง
ไป
ยัง
ไปลูกไป
สั่นแล้ว
ใส่พระน้องมาช่วยหน่อยใส่ ไปล้างแข้งนี่แล้วตัวลมกินนี่ไป
ห่อนแห้งเลยดิ
ไปไปสาวยังให้นะเดี๋ยวให้ป้าเอานี่ให้ก่อน
ห้องนางพัดลมน่ะ
ถ่ายอยู่ได้นี่นะ
ได้ขนมเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังถ่ายต่อเลยเนาะป้าเพิ่นจะเอาอย่างนี้ให้หลานเพิ่นนี่
ถือเนาะ
วิว
เอาจะจับหน้าได้ไปหมดเอาอยู่
ไปลาเที่ยวลง
ถาม
อะไร
ทำดิแม่
ไปกรุงเทพอยู่บ่นะ
ไปตู้เลี้ยงบ่ไปตู้เลี้ยงถ่าบ่
โอ้ยไปก็ไอ้สองน้องมาติ
ฮะ
โอ้ยน้องมันจะซ้ำยังเงิน
ฮะจังได้อุ้ม
แม่แม่นุ่มเนี่ยนุ่มน้องแม่
มันจะในตู้เอาน้องแม่เนาะ
มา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 
ให้พ่ออุ้มไปด้วย
มามา
เออ
มา
ไป
บ่อย
โอเคโอเค
ไปแม่
ไปแม่
มีได้กินนะบนมีได้กินเนาะ
อันนี้เฮียเลยเออ
ยายาเอ็ม
เต็มเต็มหนาพะเบอร์อยู่
ไป
เคยขี้กองเลยนะ ถึงเพื่อนนะฮะ
ไปลูกมวยไปหาตู้ไปได้จับจับดีๆจับกล่องมือกล่องนะ
นั่งอยู่นั่งอยู่ฮัม
เออมา
ห้องเด้อ
เออขมันมามามาแต่มึงก็ได้มาจับนี่แหละ พอแล้วก็อยู่เพื่อนอยู่ชิ้นแบบสั้นนี่แหละช่วยกัน
ยังกองเบียงนะเราเขาเรียกว่าอะไร
พี่ลูกไป ไปเด้อไปเด้อสบายดีเด้อ
สบายดี
นะให้
เออ
ใจฝนตก
ไปเด้อจ้าบ๊ายบาย
ของเยี่ยมว่าแต่นั่นเนาะ
โมนาง วิว ซื้อยังของไทยน่ะ
ไปดินที่ชื่อเด้อเหรอ
ประดิษฐ์มนาง
มุ้ยอย่างเราไปหยอดเดียน
ดีเว้ยซื้อทุเรียนมาผ่าป้ายเด้อ
มันบ่มี
น่า
ไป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  ไปเด้อไปเด้อ ไปลูกไปไปพอไปแล้วไปถือดีเงินเฮียนะ บายไปลูกไปบายบายไปเลย
วิววิวบ๊ายบาย
เฮ้ยเมื่อเลยดิไปไปไปนี่ ไปดิเอ็ม ไปไปไป ขับอย่างนี้ช่องตายายนี่ เออแต่แซ่บอยู่แล้ว <laughs> เออ ยังไม่ได้ เหยียบขี้ตมเลย อย่า เออ เอาทางสีไม่เพิ่นเชื่อ <laughs> ต้องเหยียบขี้ตมเด้อ เออ สี่แล้วไปโรงเรียนแล้ว อืม
ตรงนี้ก็ง่ายเรื่องนี้บ่ได้ใช้
ไปยิงอันนี้ สิบเรือนตัวนี้ ไปลงไปขึ้นไปยังเรือนพอละ ไปไป ไปไปพี่น้องเอ้ยเฮ้ยล่ะใช้ได้เงินเบิ่งฮะให้พ่อเบิ่งแน่เงินนะ
อืมได้เงินมาใช้แล้ว
ไปให้นะประตูยังดอก ประตูใจดี
จุดใจดี
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ฝากเงินมาให้หลานซื้อขนมไปพี่น้องด้วยอันหาสิบหลอนเนาะ
อืมขอบใจบ่ขอบใจบ่ลูก
ฝากมาทางป้าพิงให้พี่น้องเลยป้าพิงเพิ่นเอาให้เมื่อกี้นี่ เอาไปจ่ายค่าเทอมโรงเรียนมื้ออื่นแน่มื้ออื่นเปิดโรงเรียนเลย
บ่เขาจะชื่อเขาจะอยู่ในกรุงเทพ
โอ้เพิ่นบ่เอาเงินกีบนะลูก เพิ่นเอาเงินบาทเงินใบมุนๆนั่นเด้เพิ่นเอา
ก็ได้เอาได้อยู่แล้ว
<laughs>
ได้นำพ่อบ่
สามพันบ่ใช่วิว
สองร้อยกินแล้ว
<laughs>
สามร้อยก็พอแล้ว
สามร้อยกระตุ้นสามโต
นิดหน่อย
เอาอีก
เอาสามร้อยก็ได้
เล็กน้อยกินนิดหน่อย
สามร้อยก็ได้ว่าโลกหนึ่งล้านเลขก็สามร้อย
โอเคโอเค
คุ้มเลยอันนี้
โอเค
<laughs> ขอบใจประตูเลยแม่ลูกนมมือขอบใจประตูลูก
แกเจอประตู
ไป นมมือนมมือน้ำไว้พรให้ประตูนี่
เออจะได้ประตู
อยู่ดีไม่แห้ง
มีไม่แห้ง
ต่อไป ดีไม่แห้งความเจ็บจะไร
จะไม่แห้งเจ็บจะได้คนก็จะไม่ให้เรามือจะจู
โดย ขอบขอบใจทั้งพ่อเบิ่นหลายๆเด้อเนาะโดนๆเนาะพ่อมาดินน้ำเธอนึงไปพี่น้องเอ้ย พอพอพอเกินบ่ที่เฮาไปหาเราซิโน่หั่นนะ
เออ
พอเกินไม่เข็ดเนาะ จุบอืม วันนี้ก็ลาปะลุงไปก่อนเด้อปะลุงพาบิวดี้ไปเที่ยวกรุงเทพกันอีกกันเด้อจังไดพอเตียงสิไปเซโปนเด้นี่
ก โมเมนกรุงเทพกรุงเทพ
โอ
โอ้
เก่งเก่งเก่ง
เนาะบ่จักเคยวะ
ไปแต่กรุงเทพไปมื้ออื่นนำบ่มิ พาไปมื้ออื่นก่อนพี่น้องสิพาไปตะเวนมัน สิพาไป นั่นก่อนหลายบ่งหลายบ่อนไปได้แต่กว่า
เปลี่ยนไปเนาะเพราะคนอันนั้นเพราะคนปิดเทอม
อืม แม่นปืนก็เข้าโรงเรียน
เอาเรียนแล้วก็หยุดแต่เสาร์อาทิตย์บัด
พ่อก็สิไปแล้วบัดนี้ไปทั้งก็แหละเก็บการเก็บงานก่อนมาบ้านหลายมื้อเติบเลย
ฮอดบ่อาทิตย์หนึ่ง
ฮอดแล้ว
ฮอดบ่
บ่มีหยังแล้วพี่น้องในบ้านเฮาก็เบิดคักเบิดนี่ป่า
คือ คือว่าคน
มีแต่เฮือนในอาจได้ซื้อไปให้เราเบิดแล้ววานยังเหลือวงกบอันหนึ่ง
นอกจากเราหาเคสใหม่เนาะทีมงานหาซอยกันเคสใหม่
อืมบ่มี อ่าแต่คือว่ามันก็ควบคุมหลายเติบเลยนะแต่บ้านเฮาก็คือว่าซอยกระจายเติบแล้วเด้
จะสิไปทางใดบัดนี้เซโปนบ่
รับความช่วย ว่าสิขึ้นเซโปนแล้วก็โค้งลง
แม่แม่เอาแม่เอาแม่เอาแม่
พุ่นเลยว่ะบ้าน
อืม
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
อืม
บ้านพุ่นแล้วลงใต้พุ่นเลย
โค้งแบบนั้นก็ได้บ่
แม่เอาเงินมาเนี่ย
ได้คือกัน
แม่เอาเงินมาเนี่ย
เออ อืม มาได้จักยามใดได้บัดนี้พี่เว้ยจะได้ไปเที่ยวบัด
เบิ่งดอกจักอาทิตย์อาทิตย์ปลายก็มาคือเก่าหั้นแหละ
ตอนจะไปกินนี่เกือบเดือนแน่เนาะ
ไว้เว้าสิบสองมื้อ
ฮะ สองมื้อไปอะ
สิบสองมื้อ
เหมือนว่าสิบห้ามื้อ
บ่
จะไปวันที่หยัง
ไปวันที่สิบแปดมาวันที่สามสิบเอ็ด
คือหึงเนาะ
เออ แต่คือคือข่อยแบบบ่ได้ถึงนะ เท่าเดียว
แล้วข่อยอยู่เฮือนบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็ว่าเบิ่งแต่คือว่าหึง
เออเพราะว่าตื่นมาไปไปมาไปเฮาก็สิได้ขับรถถ่ายคลิปแล้วก็ไปใครก็ไปเนี่ยมันบ่ได้ มันบ่ได้คิดหยังเลยนะมีแต่คือปุ๊บปั๊บปุ๊บค่ำค่ำนอนตื่นมาไปคือว่าบ่ได้ถึงปานใด
อยู่เฮือนแบบเฮาเอาแต่ลูกไปสิมันน้ำแบบ
อืม
นั่นค่ำนั่นมืดอีกนะอยู่แต่เฮือนนะ เอาจี ลูกก็ลูกขี้ดื้อบาดนี้โอ้เมื่อย นอนก็นอนดึกคนนี้น้อยนี่ ดื้อก็เอ้ยวิวอีกคุณแม่พี่น้องไอ้เนาะเอ้ยวิวพานอนก็นอนพานั่งก็นั่ง
เรียนหน่อย
อืมเจนน้อยนี่ น่ะอยู่ดิ
เรียนหน่อย หน่อย กุ้ย
เจนน้อยขี้ดื้อ แจ็คได้แนวผู้ใด วิว น้องได้แนวไผวิว น้องได้แนวไผขี้ดื้อนี่
เราเนี่ยไม่ไหว
โอ้ยอะไรเนี่ยไม่ไหวเหรอว่าแม่นไม่ไหวบ่ได้ขี้ดื้อ ไม่ไหวยังให้ลูกเป็นคนรู้แล้ว
อย่างนี้เอ้ยบ่มี
ชื่อยังจะจะไปกรุงเทพชื่อยังมาฝากสาวคู่นะ ลูกมานั่งว่ากับแม่ก่อนดอก อ้าวยังลูกนมจริงก็ ชื่อยังมาฝากสาวคู่มืออื่น
อืมชื่อชื่อ
เดี๋ยวว่าอ้างแม่ผมว่าอ้าง
ชื่อทุเรียน
โอ้ตะ
กินทุเรียนบ่
มี มีเงินอยู่บ่อันนี้ซื้อทุเรียนมาฝากสาวคู่อันนี้ตายแล้ว
จะผู้กินอยู่บ่ทุเรียน
คู่เราบ่กินแล้วนะทุเรียนน่ะมาเรียนตุ้ยไปจัก
ซื้อทุเรียนไป
ซื้อทุเรียนฝากสาวคู่อ่ะป้าเด้อเอ้ยบิวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่า
ไหวแล้วละจิต
หาเอาหมักหน่อยแหละแล้วก็ไป จะมาเขียนไง
ไปซะเออแล้วหายก็มาเยี่ยมเนาะ
ไป
ผัวยายซีผัวเก่ายายซี
อืม
เยี่ยมบ้านเนาะเยี่ยมเพื่อนเมียแล้วบ่ ไปซะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเด้อทางมันโยกเยกฝนตกฝนดินแต่มันโกนมันอันนั้นบ่ได้ ลายหูลายตาปลาดุงเนาะ ไปก่อนเด้อปลาดุงเด้อสบายดีเด้อ
เอ้ย ไปสบายด
เฮ้อี เอาสิไปได้ลูกสบายดีปลาดุงกัน
สบายดี
เดี๋ยวเว้ย
ไปพี่